สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะ จะนำไม้มงคลมาฝากนะคะ ไม้มงคลในวันนี้ที่นำมาเสนอนะคะก็คือว่านมหาลาภนะคะ ว่านมหาลาภออกดอกนี้นะคะ มีความเชื่อว่า นี่นะคะ ว่านมหาลาภนี้นะคะ จะมีสรรพคุณทางด้านการเสี่ยงโชคนะคะ จะได้โชคทางการเสี่ยงโชคนะคะ แบบแบบถ้าเราซื้อซื้ออะไรที่มัน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นการเสี่ยงนะคะ เราก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ เพราะเขาออกดอกแบบนี้จะมีโชคมากเลยนะคะ ดอกของเขานี่จะสีสวยมากเลยนะคะ ว่านมะว่านมหาลาภนี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กวักนางพญาหงสาวดีนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีส้ม มีเกสรโค้งลงมาข้างล่าง แล้วก็งอนขึ้นหน่อยนึงนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีความเชื่อว่านะคะ คนที่ปลูกนี่นะคะ จะได้โชคทางการเสี่ยงโชคนะคะ เป็นว่านเมตตามหานิยมนะคะ เขาจะมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะนะคะ จะเป็นหัวคล้ายๆกับหอมหัวใหญ่นะคะ ที่เป็นใบของเขานี้ไม่ใช่ลำต้น อันนี้จะเป็นใบขึ้นมา นี่คือเป็นเป็นใบมีหัว มีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นหัวนะคะ ก็จะมีใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีออกดอกเป็นก้านดอกขึ้นมาน่ะ สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ดอกของเขานี่จะสีสวยมากเลยค่ะ จะเป็นสีส้ม มีเหลืองปนนิดๆนะคะ แต่ละช่อนี้จะมีประมาณสัก หกถึงเจ็ด ดอกนะคะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขานะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ ว่านมหาลาภของเรานี่นะคะ เป็นว่านที่ ปลูกแล้วเรียกเงินเรียกทองเข้ามาให้เจ้าของที่ปลูกนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลนะคะ คำว่ามงคลก็จะเป็นดีมากเลยนะคะ ก็จะมีมงคลทุกเรื่อง มีแต่เรื่องดีๆ มีสิริมงคลไหลเข้ามาในบ้านเรานะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทุกคน ว่านมหาลาภนี้นะคะ นิยมปลูกกับว่านมหาโชคนะคะ ว่านมหาโชคนี้นะคะ ก็จะมี มีหัว มีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นหัวเหมือนกันนะคะ แต่ดอกของเขาเนี่ยนะคะ ก็ออกดอกมานี้นะคะ เขาจะมีสีขาวนะคะ ตอนแรกก็จะมีสีชมพู มีสีชมพู มีสีขาวอมชมพูหน่อยๆนะคะ นี่ก็ออกดอกนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าเขาออกดอกนี้นะคะ โอ้โห จะดีมากเลยนะคะ ทำให้ผู้ปลูกเนี่ยมีโชค มีลาภเมตตามหานิยมนะคะ ได้ทั้งโชค ได้ทั้งลาภด้วยนะคะ นิยมปลูกคู่กันนะนะคะ เนี่ยถ้าเขาออกดอกแบบนี้นะคะ จะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราจะมีโชคมีลาภแล้วนะคะทุกคน นิยมปลูกกันคะ นิยมปลูกกันทุกบ้านเลยนะคะ เชื่อว่านะคะ จะเรียกโชคเรียกลาภการเสี่ยงโชคให้เราดีมากเลยนะคะ เป็นต้นไม้แห่งการเสี่ยงทายนะคะ ถ้าเขาออกดอกแบบนี้นะคะ จะทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แต่เราถ้าเขาออกดอกมาแบบนี้นะคะ เราจะได้ โชคทางการเสี่ยงแน่นอนค่ะ จะได้โชคได้ลาภของจะเป็นจะเป็นจะเป็นต้นไม้แห่งการเสี่ยงทายนะคะ ถ้าเขาออกดอกมาแบบนี้เราเราจะได้โชคได้ลาภนะคะ ในด้านการเสี่ยงนะคะ อาจจะถูกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะคะ ดีมากเลย แล้วก็จะดีอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นด้านเมตตามหานิยมนะมีคนรักคนชอบคนเมตตานะคะ ปลูกไว้เป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับ เป็นทั้งไม้มงคลจะมีแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์เข้ามาในบ้านเรานะคะ ทำให้ผู้ปลูกและผู้อยู่อาศัยมีโชคมีลาภนะคะ ชื่อของเขาดีมากเลยนะคะ ต้นมหาลาภแล้วก็ต้นมหาโชคนะคะ ชื่อดีมากเลยค่ะ นี่ก็ออกดอกมาทั้งสองต้นเลยนะคะ ทั้งมหาโชค ทั้งมหาลาภก็ออกดอกพร้อมกันเลยค่ะ แต่ต้นมหาต้นมหาโชคนี้นะคะกำลังเป็นดอกตูมอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเป็นดอกตูมอยู่ยังไม่บาน ถ้าเกิดว่าเขาบานมาแล้วเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ต้นมหาลาภนี้จะเป็นสีส้มปนเหลืองหน่อยๆนะคะ จะมีเกสรโค้งยาวลงมาสวยมากเลยนะคะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ ด้วยการแยกหน่อแยกหัว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีมีหัวน่ะเขามีหัวแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเอาหัวของเขานี้นะคะ มาผ่านะคะ มาผ่าลายตั้งเอาเอาสักสี่ชิ้นห้าชิ้นตามความตามความพอใจของเรานะคะ แล้วก็เอาไปปักชำในเดือนในดินที่เราเตรียมไว้ในกระถาง เขาก็จะงอกเป็นต้นใหม่ให้เราได้นะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ ปลูกแล้วก็สวยงาม มีแต่สิ่งดีๆ เป็นสิริมงคลเข้ามาในบ้านเรานะคะ นิยมปลูกกันทุกบ้านน่ะนะคะ จะเรียกโชคเรียกลาภเข้ามาล่ะค่ะ เรียกโชคเรียกลาภเรื่องการเสี่ยงนะคะ จะเป็นจะเป็นต้นไม้แห่งการเสี่ยงทายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะมีโชคมีลาภอย่างเงี้ยเขาก็จะออกดอกนะคะ ออกดอกบานสะพรั่งแบบนี้นะคะ สวยมากเลย เราก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคน ก็เลยเอาสิ่งดีมีประโยชน์นะคะ มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมกันนะคะ หามาปลูกกันนะคะ ถ้าหาหามาปลูกกันนะคะ แต่บ้านมอคค่าคุณย่านี้ก็ยินดีแบ่งปันนะคะ บ้านมอคค่าคุณย่านี้มีอยู่สองกระถาง แต่ก็สามารถที่จะแบ่งปันได้นะคะ ก็หัวหนึ่งมันได้ตั้งสี่ห้ากระถาง สามารถที่จะแยกที่จะแยกออกมาเป็นหัวเป็นหน่อ แล้วแต่ละหัวนี่ก็สามารถที่จะที่ที่จะผ่าเป็นลายตั้งอีกตั้งสี่เป็นได้ตั้งสี่ซีกนะคะ เราก็เอาไปปลูกในดินที่เราเตรียมไว้ก็จะเกิดขึ้นมาเป็นหัวเป็นเกิดขึ้นมาเป็นต้นได้อีกให้เราได้ชมให้เราได้ ชมบารมีของดอกเขาแบบนี้ค่ะ การที่เขาออกดอกนี้นะคะ ก็จะทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ มีทั้งโชคมีทั้งลาภ คือเขาเป็นต้นมหาลาภแล้วก็มหาโชคนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคนอยากให้ปลูกกันนะนะคะ ปลูกแล้วก็จะดีต่อใจแล้วก็จะให้คุณแก่เราด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หัวของเขานี่นะคะ คือลำต้นของเขาหัวของเขาที่อยู่ใต้ดินน่ะ สามารถเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอาหัวของเขาน่ะมาฝานนะคะ มาฝานแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ชงเป็นชาดื่ม แก้ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ทุกคนดีมากเลยค่ะ เป็นทั้งไม้มงคลเป็นทั้งสมุนไพรให้เราได้ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้จริงๆนะคะ คือมอคค่าคุณย่าน่ะ ไปศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้วนะคะว่าหัวของเขาสามารถเป็นสมุนไพรได้จริงๆนะคะ เป็นยาได้จริงๆ เอาไปเอาหัวของเขาเนี่ยนะคะ มาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็มาชงเป็นชาดื่ม ตอนเช้าครั้งละหนึ่งแก้วนะคะ จะสรรพคุณดีเยี่ยมเลยค่ะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ก็แก้เบาหวานได้ด้วยนะคะทุกคน เป็นทั้งไม้มงคล เป็นทั้งยาได้ด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วเวลาที่เขาออกดอกแบบนี้นะคะ จะทำให้ผู้ปลูกและก็ผู้อยู่อาศัยนะคะ มีโชคมีลาภด้านการเสี่ยงโชคนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เอาคลิปดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะนะคะ ว่านมหาลาภแล้วก็ว่านมหาโชคนะคะ ออกดอกทั้งสองกระถางเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ คลิปนี้ก็มีสิ่งดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนน่ะนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ขอฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ